สวัสดีค่ะ อนันตราที่ดินดีๆ วันนี้เราอยู่ที่บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ บ้านอยู่บนเนิน และมีวิวภูเขา 360 องศาเลยนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่อยู่บนโฉนดเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวาค่ะ หรือ 1,091 ตารางวา เป็นบ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศในเขาใหญ่ที่อยู่บนเนินที่หลายๆท่านมองหานะคะ บ้านพักเขาใหญ่ต้องอยู่บนเนินและมีวิวภูเขาล้อมรอบค่ะ หลังนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ บ้านหลังใหญ่มีพื้นที่ใช้สอย 1,030 ตารางเมตรค่ะ มีโรงจอดรถและมีบ้านพักของแม่บ้านด้วย ตัวบ้านหลังใหญ่มีทั้งหมด 9 ห้องนอน 9 ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่น ห้องสันทนาการ ห้องครัวและห้องรับประทานอาหารค่ะ เรียกว่ามีทุกอย่างครบครันเลยนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่สร้างเสร็จเพียงปีเดียวค่ะ และอยู่ในทำเลที่ดีมากๆของเขาใหญ่ค่ะ จากจุดตรงนี้ใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง 26 กิโลเมตร อยู่ในซอยถนนผ่านศึกกุดคล้าค่ะ จากภาพนี้เราจะเห็นว่าตัวบ้านหลังใหญ่อยู่บนเนินสูงค่ะ ตรงนี้ต้องขับรถขึ้นมาบนเนินนะคะ และยังมีบันไดสำหรับเดินขึ้นไปบนตัวบ้านค่ะ ด้านข้างก็สามารถขับรถเข้าไปได้ และเข้าทางตัวบ้านฝั่งซ้ายได้ค่ะ ฝั่งขวามือนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ ฝั่งขวาด้านบนโรงจอดรถก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะ บันไดขึ้นมาแล้วด้านหน้าตัวบ้านก็จะเป็นลานกว้างค่ะ ตัวบ้านดูโดดเด่นมากเลยนะคะ ด้านหลังเป็นภูเขาสวยเลยค่ะ สำหรับภาพนี้เป็นวิวหมอกช่วงฤดูหนาวค่ะ เนื่องจากบ้านอยู่บนเนินและมีวิวภูเขาล้อมรอบ ช่วงฤดูหนาวก็จะเห็นหมอกล้อมรอบเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ส่วนภาพนี้ก็เป็นช่วงเวลากลางคืนบ้านหลังนี้ก็จะดูโดดเด่นมากเลยค่ะ บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่นี้เรามีทั้งหมด3ชั้นค่ะ บริเวณนี้เป็นห้องโถงชั้น2ที่ถูกจัดแบ่งพื้นที่ใช้สอยไว้อย่างลงตัวค่ะ เป็นห้องเพดานสูงนะคะ ห้องด้านขวามือสุดนี้จะเป็นห้องสันทนาการขนาดใหญ่ค่ะ จะนั่งเล่นดูทีวีหรือร้องคาราโอเกะก็เหมาะค่ะ แถมรอบห้องก็มีบานกระจกรอบเพื่อไว้ดูวิวภูเขารอบข้างเลยนะคะ สำหรับฝั่งซ้ายสุดจะเป็นห้องขนาดใหญ่ที่เป็นห้องโปรดของทุกคนในบ้านค่ะ จะเป็นห้องที่มีกระจกบานใหญ่รอบด้านเลยนะคะ เป็นห้องที่มีโต๊ะพูลนั่งเล่นหรือจะย้ายมานั่งรับประทานอาหารในห้องนี้ก็ดีค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เพราะเห็นวิวภูเขารอบเลยค่ะ ด้านหน้าไม่มีอะไรบังเลยนะคะ สำหรับห้องครัวอยู่ฝั่งซ้ายด้านในค่ะ และห้องรับประทานอาหารก็ถูกยกพื้นขึ้นมาสูงกว่าด้านห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นโซนที่เราเปิดโล่งหมดถึงกันเลยค่ะ ทำให้บรรยากาศภายในบ้านดูโปร่ง ภายในชั้น2นี้เราจะมีห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัว1ห้องค่ะ เราขึ้นไปดูชั้น3กันค่ะบันไดนี้ตกแต่งด้วยไม้ค่ะ โทนสีบ้านภายในนี้ทำให้บ้านดูอบอุ่นนะคะ บ้านหลังนี้เน้นสร้างให้มีเพดานสูงค่ะ ทำให้บ้านดูโปร่งน่าอยู่ สำหรับชั้น3นี้จะมีทั้งหมด5ห้องนอนค่ะ เป็น4ห้องนอนใหญ่1ห้องนอนเล็ก ด้านหน้าของทุกห้องก็เป็นห้องโถงกว้างค่ะ ห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัวค่ะ ภายในตัวบ้านนี้มีพื้นที่ใช้สอยถึง 1,030 ตารางเมตร ห้องนอนทุกห้องจึงเป็นห้องใหญ่นะคะ มีห้องเล็กเพียง1ห้องเท่านั้นค่ะ บ้านพักตากอากาศที่อยู่บนเนินและมีวิวภูเขาล้อมรอบ 360 องศาหลังนี้ อยู่ในทำเลที่ดีมากๆนะคะ อยู่ในถนนผ่านศึกกุดค้า เข้าจากถนนมิตรภาพตรงร้านแดรี่โฮมเพียง 2.5 กิโลเมตร จุดนี้จะใกล้กับทั้งฝั่งมวกเหล็กสระบุรีและใกล้เขาใหญ่ค่ะ จากตัวบ้านไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง 26 กิโลเมตร ไปถนนธนรัชต์เพียง 21.5 กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวในเขาใหญ่หลายจุดเลยนะคะ ไป พีบีวัลเล่ไวนารี่ไร่องุ่นเพียง 6.5 กิโลเมตรค่ะ ไปไร่องุ่นกรานมอนเต้ 11 กิโลเมตร ไปร้านครัวภาคกลางหรือบิ๊กเมาส์เพียง 11 กิโลเมตรค่ะ และถนนเส้นนี้ก็ไปทะลุถนนธนรัชต์ได้นะคะ เพียง 21.5 กิโลเมตร และจากตัวบ้านนี้ก็ยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ ไปน้ำตกมวกเหล็กก็เพียง 7.7 กิโลเมตร ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย 15 กิโลเมตร ไปโรงเรียนนายเรืออากาศมวกเหล็กเพียง 10 กิโลเมตรค่ะ และที่สำคัญอยู่ใกล้จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ที่มวกเหล็กเพียง 7 กิโลเมตรค่ะ เดินทางจากกรุงเทพก็สะดวกนะคะ ถือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ที่อยู่บนเนิน และมีวิวภูเขาล้อมรอบ และอยู่ในเขาใหญ่ด้วยค่ะ ที่สำคัญอยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวกใกล้กรุงเทพ ตอบโจทย์หลายๆท่านที่มองหาบ้านพักตากอากาศในเขาใหญ่อยู่นะคะ หลังนี้เจ้าของเสนอขายในราคา 42 ล้านค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้น 3 ค่ะ และห้องนี้พิเศษตรงมีระเบียงด้านหน้าห้องกว้างเลยนะคะ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งค่ะ เห็นวิวภูเขาด้านหน้าและด้านข้างล้อมรอบเลยนะคะ และไม่มีบ้านมาบังด้วยค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างและด้านหลังค่ะ ที่เห็นภูเขาชัดเจนเลยนะคะ เขาเขียวสดใสตลอดทั้งปีค่ะ ด้านนี้จะเป็นชั้นหนึ่งของตัวบ้านหลังใหญ่ค่ะ เรามีห้องรับรองแขกอีก3ห้องนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ภาพนี้จะเห็นว่าบ้านอยู่บนเนินสูงกว่าถนนเยอะมากเลยค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ที่อยู่บนเนินและวิวภูเขาล้อมรอบ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะคะ บ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ และมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 280 เมตรค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอย 1,030 ตารางเมตร และเป็นโฉนดเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 91 ตารางวา เจ้าของเสนอขายพร้อมเฟอร์ในราคา 42 ล้านค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจบ้านพักตากอากาศบนเนินและวิวเขา 360 องศาในเขาใหญ่หลังนี้ ก็นัดล่วงหน้าเพื่อเข้าชมได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ